โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมกับช่อง ดี โอ ที เอ พี Channel นะครับผม วันนี้ผมก็เอ้ย นั่นแหละครับ ช่อง ดี โอ ที เอ พี Channel นะครับ วันนี้ผมจะผมโหลดแอปมานะครับผมจะมาแต่งตัวละครนะ ซึ่งแอปเนี่ยแอปนี้ คือ มันยังไม่เสร็จเลยนะ คือ มันยังไม่เสร็จเลยครับทุกคน ดูดิ ผมเลยต้อง โอเคครับก็ผมขอตัดคลิปก่อนละกัน
แก้วเล่นไรเดอร์ป่ะ
โอเคครับมากันต่อนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียว เอ้ยเงียบๆกันดิกูอัดคลิปอยู่เงียบๆดิ
ไม่ต้องเงียบหรอกนะปอ ช่างมัน
โอเคครับทุกคนมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่สอง
Say where are
อืมพูดยังโง่ ทำไมกูทำไมกูทำไมกู คุยเลยสัตว์คุยเลย แม่ตอนหนูกินสีฟ้าได้ปะ
โอมยาเด็กนะมันขม โอมมันขมนะ เปรี้ยวไหม
ไม่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราติดตั้งมาหนึ่ง โอเคอะไร ก็หยิบดิเอ้ยหยิบดิแกะแบะแกะแบะ โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวละครผู้ชายนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี่ครับมันจะมีให้รับของฟรีนะ กดไปเลย เอ้ยกดผิด ย้อนกลับไปก่อนย้อนกลับ นี่ครับ เราจะได้ชุดฟรีนะครับทุกคน เปิดเฟซ เอาเป็นว่าพอดีเน็ตไม่ค่อยดีนะพอดีว่าอยู่ข้างนอก กลับมาอีกรอบพร้อมกับคำว่าอร่อย
เปิ้ล อีเงียบจำได้ไหมไอ้
เยี่ยม
แล้วก็ก๊อกแล้วก็กูอ่ะ
โอ้เชิดโอ้ พี่ครับเดี๋ยวเราดูอีกรอบ โอเคก็ได้อยู่ ดูอีกรอบนึงครับทุกคนโอเคครับได้ผมข่าวมานะทุกคน พอครับพอ ย้อนกลับครับ ย้อนกลับย้อนกลับ
เล่นสไลเดอร์ป่ะไม่เล่นไอปอออกมาก่อนไหม
สมัครเล่นเฟซต่อ ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับทุกคน
โอมเล่นสไลเดอร์ป่ะ
โอเคครับทุกคนผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับทุกคน
ปอ
เดี๋ยวผมจะมาแต่งตัวละครก่อนนะฮะ
เฮ้ย ปอ
แมวแล้วกัน
ปอ แล้วเราจะขัง
ไม่ไม่
เอ๊ะแม่ปอไปไหนก็ไม่รู้
ต้องใส่หัวไป
อะไรเราไม่เล่นเราพูดอยู่เราพูดแหละครั้ง
โอเคครับไปหนึ่ง ขอเปลี่ยน
โอมึงไม่กินอ่ะแก้วใหญ่ โอมกินเหล้าเปล่า แก้วใหญ่
กูตายก็วันนี้แหละ
ใหญ่โอมชอบแก้วนี้หนูชิมไปแล้ว
โอเคครับทุกคนก็ต่อกันเลยนะทุกคน
หนูไม่ชอบ มันแบบยังอย่างมันขมขมอ่ะ
อะไร
เด็กอ่ะ
โอเคครับทุกคน ต่อไปก็เป็นส่วนปากนะครับ
ลองลอง
ส่วนปากก็จะเป็น
จะอ้วกปะ
อันนี้
ไอ้เหี้ย
หูก็จะเป็นอันนี้ หัวนะ
แล้วแล้วบอก ทำหน้า
ผมจะเป็น
แก้วเล็กอะ
อันนี้ละกัน อันนี้อันไหนละอันนี้ นะฮะ จะเป็นใบหน้า ให้ปากครับ คาแรคเตอร์ผมให้ปากสีดำใช่ไหม เรียบร้อยครับ
อย่าไปเล่นมานั่ง
คือเป็นอันนี้นะ เป็นแว่นดู อันนี้ อันนี้โอเค เสื้อผมจะเอาเป็น อืม อะไรกัน
เดี๋ยวลองอีกครั้งดิ
อันนี้
ไอ้ฝ่ายเมาตายนะ
โอเคครับทุกคนเราได้ หมวกก็ไอสัตว์แมวหมวกอะ
มันเป็นยังไงอะฝ่าย
เนื้อละกัน
โอ้มันเป็นยังไงอ่ะเนี้ย
ขมขมแล้วพอไปนิดนึงมันก็จะไม่ขม
โอ้ไม่เห็นอร่อยเลย
นี่ครับทุกคน
บอกว่าให้หนูไปตัดทองขายก่อนของแม่ถ้าเกิดไปตัดแล้วไม่รู้ชาติไหนจะได้คืนอะไรเงี้ย แดกกินเหล้า
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคน
โอมโอม
อนุญาตไปเลย
โอมดูนู่น
นั่นแหละ
โอกีโอโก
ไก่ปลอม อนุญาตไปครับ นี่ครับ เงินก็ได้แล้วนะ เซลไว้ แล้วต่อไปมันก็จะมา โอเคครับ กลับมาแล้ว
ไก่ปลอม
โฮม
ไหน
บวก
นี่ยัง นี่ล่ะ ไก่ปลอมเหรอ
มาครับทุกคน
ไหนไม่เห็น
จริงได้ไงล่ะ ไปดูใกล้ๆไหมล่ะ
ไหนอ่ะ
ตาเหลือกกันนะ
พาไปดูดิ เดินไปดูก็ถึง ตรงไหน เนี่ยกงอ่ะ ไปอย่าพาไป
มานั่ง ใช่จ่ายแค่นั้น
โอเคครับ
กูบอกแล้วมันเป็น
ผมอยากเล่นคาโลชั่น คาโลชั่นมาโอไม่ได้อีกแล้ว ไม่นะค่ะถ้าบาท
ไอ้สายมาเน่สาย มาเน่ หนึ่งรอบไปนะ ไม่ไม่ได้ขาด อันอันนี้คือพอดีแล้ว เพียงแค่แบบว่าหักจากระบบเราไปเลยเราไม่ได้ขาดทุนอะไร
ได้แล้วฮะทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ